มา นี่เลยสั่งมานี่เลยลูกไม่กัดลูก
แล้วเลี้ยงมากี่ปีนะพี่
อันนี้ผมปีกว่าก็ปี7 เดือน
เฮ้ยแล้วฝึกได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับมันพวกนี้มันจะเป็นเร็วก็ประมาณ4 เดือน3 เดือนก็ฝึกได้แล้วครับเขาเริ่มบินได้ก็ฝึกได้แล้ว
สวัสดีครับพวกเรา เดี๋ยวตอนนี้อยู่ที่ศาลาว่าการนะ วันนี้มาวิ่งที่ศาลาว่าการเพราะเดี๋ยวเช้ามีประชุม8 โมง นี่วิ่งเสร็จแล้วฮะจะเริ่มวิ่ง2สะพานสะพานพระราม8กับสะพานพระปิ่นเกล้าเนาะแล้วก็มาที่ลานมา ไอ้วิดพื้นแล้วก็ซิทอัพนิดหน่อยมาเจอพี่คนหนึ่งพี่ชื่ออะไรนี่
คุณอุ๊ครับ
พี่อุมาทุกวันไหมเนี่ยบ้านอยู่ไหนเนี่ย
มา ทุกวันครับบ้านอยู่เนี่ยอยู่ตรงร้านมนตรงนี้แถวร้านมนครับ
เหรอ อ๋อ พี่อุก็มากับเพื่อน หรือไงลูก
ลูกสอง
สองตัวนะอายุเท่าไหร่เนี่ยนี่คือนกแก้วมาคอ
ปี7 เดือนครับ
น่ารักดีเนาะ อันนี้ก็บินได้ปกตินะ
บินได้ปกติครับ
สวัสดีครับอ๋อ เลี้ยงมาปีกว่า
ปีกว่าครับปี7
อ๋อสวัสดีจ้า โอ้วันนี้ก็ดีฮะ
นี่เขาก็ทำ
แล้วเลี้ยงยากไหมเนี่ยนก
ไม่ยากครับผม
แล้วก็ไม่บินหนีเหรอ
ไม่ครับเขาฝึกแล้วเขาก็ติดเราครับติดเจ้าของ
แล้วก็พูดได้ไหมเนี่ย
เขาพูดได้ครับ
ไหนพูดได้ไหมเนี่ย
สวัสดีครับก่อนลูกเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับเลย
พูด
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
เดี๋ยวต้องฝึกให้พูดนะ
สวัสดีครับก่อนลูกเรียกแม่ครับแม่ครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ละเหนื่อยแล้วเมื่อกี้บินไกลเลย
เดี๋ยวบินไกลบินสูงบินมา
บอกให้ฝึกพูดนะทำงานทำงานทำงาน
ทำงานทำงาน
ได้ไหมทำงานทำงานทำงานหน่อย
จุ๊บจุ๊บอ่ะลูก
ได้ครับ
จุ๊บจุ๊บอ่ะพอแล้ว
น่ารักดีนะ บินไหมเนี่ย
จุ๊บพอแล้วบินมาบินไหม
เหนื่อยป่ะเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้เห็นแล้วงงเลยนะ
ลองดู
บินแบบทำไมเราจะรู้ไงเขากลับมาเนี่ยเขาก็ต้องรักเราเนาะ
เขาละครับเขาบินไปปั๊บดิงนะฮะสักพักแล้วเขาก็บินกลับมา
ออกกำลังกายแล้วก็กินอะไรนี่
เอากินอาหารธัญพืชครับแล้วก็ผลไม้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ไปบินไหมลองดูไหม
ได้ครับได้ครับเนี่ย
มาไปบินไป
เอ้ยไม่ไปละเหนื่อย
มาเลยมา มาเริ่มไป
แล้วนกพิราบไม่ตีใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตีครับ
รักกัน
1 2 3ไป
อ้าว
ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วเนี่ยเขาบินได้นะแต่เขารักแม่เขา
เหนื่อย
เราเป็นแม่หรือ
เป็นพ่อครับ
เรียกพ่อเรียกแม่ได้ทั้งนั้นเลยนะ
ครับเรียกได้
เหรอนี่ก็เป็นคู่กัน
คู่กันครับนี่
แล้วมีไข่บ้างไหมเนี่ย
ยังครับกำลังรอครับรอ
เหรอ อ๋อดีนะความสุข
ความสุขครับเล็กๆครับอยู่แถวนี้ครับ
ดีครับพี่อยู่แถวนี้เหรอ น่ารักดีนะ
ครับ
อย่าลืมฝึกพูดนะทำงานทำงานทำงาน
ครับผมทำงานทำงานทำงาน
นะจะได้แบบมาเป็น
ใช่ไหมครับ
แมสคอตให้หน่อย
แม็ก ได้ครับผม
<laughs> โอ้สีเขียวด้วยใช่โอ้ตรงเลยเนี่ยนกกระมอเนี่ย
กระมอสีเขียว
ดีครับเมื่อกี้เห็นพี่เห็นบินโอ้โหบินไปไกลนะ
ครับผม
บินไปเลยเสาชิงช้าอีก เขาเป่านกหวีดเรียกมา เป่านกหวีดก็บินกลับมานี่แหละคือความไว้ใจกันนะระหว่างเจ้าของกับนกนะครับ
ครับผม
โอเคพี่ขอบคุณมากมาทุกวันไหมเนี่ย
ครับสวัสดีครับมาทุกวันครับเช้าเย็นครับผม
เดี๋ยวหลังมาถ่ายอีก อันนี้พี่คนหนึ่งอันนี้อะไรเอาลูกมาวันนี้เรามีลูกหลายแบบนะเนี่ย อันนี้พันธุ์อะไรจ๊ะเนี่ย กัดเดี๋ยวนี้
ค่ะไม่กัดอาจารย์แต่เขาชอบแอบกินของที่พื้น
แล้วไม่ใส่ อ๋อ
ก็เลยต้องใส่เอาไว้
อ๋อ
เพราะว่า
ครับ
พอกินของที่พื้นเสร็จกลับไปบ้านก็
ท้องเสีย
ใช่ค่ะ
โอเคโอ้วันนี้เป็น ดีบ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
บ้านอยู่ตรงนี้ค่ะอาจารย์
อ๋อเขาทำงานที่ไหน
เกษียณแล้ว
อ๋อสบายเลยโอ้โหหน้าไม่เหมือนคนเกษียณเลยเนี่ย ได้ครับ
ผมถ่ายรูปนึงที่ถ่ายผม
อ้าวมือไหวไหมเนี่ยโอ้โหต้องอุ้มลูกถือมือถือ
มานี่เลย
มาลูกมา ชื่ออะไรอ่ะสอง
รถถังกับนิวเคลียร์ครับ
อะไรนะ
รถถังกับนิวเคลียร์
รถถังกับนิวเคลียร์
กดตรงไหนคะ
โอ้โห นี่สายโหดนะเนี่ย
กดตรงไหนคะ
กดตรงนี้
อ๋อโอเค
พี่เป็นทหารเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อ้าวทำไมตั้งชื่อรถถังกับนิวเคลียร์ไว้
สายโหด
สายโหด รถถังกับนิวเคลียร์น่าชื่อ F5 อะไรเงี้ยนะคือเป็นนกนะ
ทำไมขึ้น
พอกดแล้วมันเป็นอย่างนั้น
อ๋อ อันนี้เกษียณจากที่ไหนเป็นครูเหรอครับ
อ๋อไม่ค่ะอยู่กรมวิชาการเกษตร
โอ้ดีเลยฮะดี ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะไกลไหม
อยู่ในมหาลัยเกษตรค่ะ
อ๋ออยู่มหาลัยเกษตรไม่อยู่ตรงนี้นะอ๋อ สบายเลยครับ อ้าวรถถังกับนิวเคลียร์เอ้ยเอ้ยมาเกาะแล้วเว้ยไหนดูดิ เอาแล้วเว้ยเปลี่ยนเจ้าของแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย รถถังกับนิวเคลียร์อันนี้ตัวนี้รถถังกับนิวเคลียร์
เลยอยู่กับอาจารย์ตัวหนึ่งอยู่
โอเคเดี๋ยวกลับไปเลี้ยงละ
ของตัวนึง โอเคค่ะ
นี่อะไรตัวนี้รถถังกับนิวเคลียร์นี่
รถถังครับ
รถถัง
รถถัง
รถถังไปกับอาจารย์แล้ว
โอเคไปรถถังไปลูก
ไปเปล่า
ไปแล้วเอาแล้วรถถัง
ไปด้วยอันนี้จะไปไหมลูก
เอามาสองตัวแล้วโอ้โห เอาแล้วอ้าวไปแล้วไอ้นี่ไม่
หาพ่อ
นี่เขาอยู่กับแขนเรานี่ เห็นไหมเนี่ยน่ารักดีนะ นี่น่าก็ชอบเลี้ยงนกกันนะมันก็ รู้จักเจ้าของด้วยนะ นี่ใครอันนี้นกนิวเคลียร์เหรอ
ครับนี่นิวเคลียร์ครับ
นิวเคลียร์อย่าเรามาระเบิดแถวนี้นะเว้ย เฮ้ยมันไปละไปละไปกะไปละเอาไปหาแม่ไป
ครับ
โอ้เก่งนะเนี่ยน่ารักดีแล้วนี่ตัวนี้คนนี้ชื่ออะไรดิอันนี้
ตัวนี้ชื่อเลอแปงค่ะอาจารย์
เลอแปงโอ้
แปงเป็นขนมปัง
ขนมปังทำไมอะเหมือนขนมปังเหรอ
เจ้าของก็ชอบกินขนมปังค่ะอาจารย์
อ๋อนี่ไม่ใช่เจ้าของ
ลูกสาวค่ะ
อ๋อ
เป็นสัตวแพทย์
อ๋อ น่ารักจังนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ดีให้แม่มาเลี้ยงแทนให้แม่พามาเดิน
ไปทำงานไม่มี
โอ้วันนี้เจอ แต่ละคนก็มีความสุขคนละแบบนะพวกเรา
ครับผมครับผมเจ้าผมสวย
เก่งนะเอ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยมาอีกแล้วเว้ย
รักอาจารย์แล้ว
มาอีกแล้วเว้ย
ไปด้วยละไปอยู่ด้วยละ
น่ารักดีเว้ย
รถถังไปแล้ว
รถถังเหรอเนี่ย
ไอ้นี่รถถังครับ
ไปรถถัง
รถถังไปแล้ว
รถถังชอบอาจารย์
หรือว่าตัวใหญ่วะพี่ที่เกาะเยอะหน่อย นะที่เกาะเยอะ ไม่ร่วงน่ารักสวัสดีครับพี่โอ้
รถถังไป
รถถังจะเอาอะไรลูก เออ สีเขียวด้วยนะเนี่ย
ครับ
รถถังนิวเคลียร์
ครับผม
มันน่าจะชื่อ F5 กับมิก21อะไรอย่างงี้นะ
ไม่กัดนะไม่กัดนะลูกไม่กัด
โอ้ย เอ้ยกัดหูเว้ยทำไมเนี่ยชอบกัดหูเหรอ
เขาชอบเม้มหูครับ
อ๋อ อ้าวถอยไปไหนอ้าว
มานี่ลูกเดี๋ยวเม้มหูเอง
น่ารักดี
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ วันนี้สนุกสนุกดีนะ
ครับเขาบินทุกวันให้เขาออกกำลังกาย
อ๋อดีครับโอ้เมื่อกี้บินไกลนะ
ครับเขาบินไปนู่นเลย
อันนี้ต้องโชว์ที่จะบินไหมอ่ะเผื่อหายเหนื่อยแล้วเอา
ไปไหมเราเหนื่อยยังไหนมาเนี่ยมาหายเหนื่อยแล้วไป
ผมเห็นแล้วกลัวว่าจะไม่กลับมาดิ
ไป ไปแล้วจ้า
ไปเกาะคอนแทน
เกาะคอนแทน
โอ้ อ้าวอย่าลืมพูดนะ ทำงานทำงานทำงาน
ทำงานทำงาน
ทำงาน เขาหัดไงเวลาหัดเนี่ย
ทำงานครับทำงานก่อนนะพูดสิลูกทำงานทำงาน ต้องพวกนี้ต้องสอนค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆซ้ำๆนะ โอเค
ซ้ำๆไปเรื่อยๆเขาก็จะติด
สวยครับสวย อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อันนี้ตัวนี้นกเหรอครับ 7 ปี 7ครับ
เออถามหน่อยนกมันหลับไง
เขาก็ยืนหลับครับ
ยืนหลับ
ครับ
หลับตา
หลับตาบางทีแล้วแต่ผมมีกล่องเขาเข้าไปนอนบางทีก็ไปนอนในกล่อง
อ๋อ อ๋อก็มีเวลานอนกันนะ
นอน มีกล่องใช่
แล้วนกมีแก่ตายไหม
เขาจะ มีครับแต่อายุเขาถึง50นะอาจารย์
ก็คือหลับ อ๋อจริงดิ
จน ใช่ครับมาคอถึง 50ถ้ามาคอใหญ่ถึง80
เหรอ โอ้โห ตายแล้วอ้าว ดีนะต้องพาไปหาหมอบ้างไหมเนี่ย
ก็ถ้าเขาป่วยเขาซึมๆก็ต้องไปครับแต่เขาไม่ค่อยซึม
โอเค แล้วเลี้ยงภาระเยอะไหมเนี่ย
ไม่มีครับก็กินก็อยู่แต่ในกรง
แล้วเราจะฝึกไงให้เขากลับมาหาเราเวลาเราบินเนี่ย
ก็แรกๆเราก็ฝึกว่าให้เขาเดินหาก่อนแรกๆเขาก็จะเดิน
แล้วต้องเอานกหวีดช่วย
ไม่แรกๆยังไม่ใช่ครับเริ่มต้องช่วยตอนที่เขาเริ่มบินแล้ว
อ๋อ อ๋อ แล้วมีไหมที่เขาไม่กลับมาเลยมีไหมบินหนีไปเลย
เริ่มหัดบินแล้ว ก็มีครับมีแบบหลุดเพราะว่านกหลุดไปเขาก็ตามหา
อ๋อ ก็มีต้องมีปลอกแขนต้องมีปลอกใช่ไหม
ครับมีเบอร์โทรศัพท์เราครับ
มีปลอกที่ เหรอโอเคดี
ใช่ครับ
อ่ะโชคดีน้องรถถังนิวเคลียร์เดี๋ยวเจอกันอีกนะ
ครับ แล้วถัง ครับ
อย่าไปรบกับใครนะ เราต้องสันติภาพ
สันติภาพครับ
โอเค
ครับโอเคครับ
ดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคครับสนุกดีเมื่อวานก็มี lecture series ตอนกลางคืนนะ กับ professor จาก LSE นะครับท่านเป็น Baroness Minus เก่งมากเรื่อง Social Contract พูดถึงก็สำคัญนะ Social Contract เพราะว่ามันพูดถึงพันธสัญญาระหว่างเรากับในสังคมอ่ะพอคิดถึงนกแก้วเมื่อกี้คิดถึง Social Contract เลย เพราะอะไรเพราะว่าเหมือนกับนกแก้วกับพี่คนเลี้ยงเขาก็มี Social Contract กัน เขามีสัญญากันคือนกแก้วก็รู้สึกว่า บินไปก็ต้องบินกลับมาหาเพราะว่ามีความผูกพันที่ต้องดูแลกันเหมือนเราก็มี social contract กับครอบครัวเราใช่ไหมดูแลลูก นะลูกเกิดมาก็ดูแลกทมก็มี social contract กับคนกทมเราต้องดูแลเรื่อง สุขภาพอนามัยความสะอาดของเมืองอะไรเงี้ยนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ว่าเราทำไงให้ social contract มันตอบโจทย์คน นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยเดี๋ยวเช้า ที่คงมีคุยกับท่าน professor อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็พยายามคิดตกผลึกเป็นนโยบายเดี๋ยวจะมาเล่าให้เราฟังแล้วกันแต่เรื่องมันละเอียดกำลังอ่านหนังสือของท่านอยู่ยังอ่านไม่จบ แล้วเดี๋ยวสรุปเรื่องนี้มาน่าสนใจฮะพันธสัญญาของสังคม มันไม่ใช่เรื่องกฎหมายอย่างเดียวแต่ความสัญญาในแง่ของการช่วยกันดูแลเมืองเพราะสัญญามันสองฝ่ายนะเรื่องนี้น่าสนใจมากเมื่อคืนก็ฟังถึง4 ทุ่มเลยฮะ นะโอเค แล้วเดี๋ยวคุยกันเช้านี้เดี๋ยวไปตกผลึกเรื่องนี้มาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ โอเคเช้าวันนี้ที่ศาลาว่าการนะครับ ก็ไปวิ่งมาแล้ว2สะพานแต่วันนี้วิ่งคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเช้ามีประชุมก็เลยไม่ได้ไปวิ่งที่สวนลุม คิดถึงเพื่อนที่สวนลุมทุกคนนะครับ โอ้นกแก้วที่บินแล้วนี่เดี๋ยวไปดูหน่อยตอนนกแก้วบิน อ้าวเฮ้ยมานี่เว้ย เฮ้ย นกแก้วมาหาเราเว้ย โอ้โหเขาปล่อยให้บินโอ้ยนึกว่ามาหาผมนี่อีก เกือบจะมาหาแล้วเนี่ย บินเก่งอะเนี่ย รถถังกับนิวเคลียร์บินเก่งไหม ต้องไปฝึกพูดทำงานทำงานทำงานนะ วันนี้มาพร้อมรถถังกับนิวเคลียร์เลยวันนี้ น่ารักดีโอ้ผมไม่นึกว่าเขาบินได้นะเนี่ย ให้เห็นพวกเราเห็นไหมบินไปนู่นเลยโห เอ๊ะไม่เห็นไหม เนี่ยบิน เขาไปอิสระดีนะ ตอนแรกนึกว่าเขาจะโดน ตัดขน โอ้โห บินเร็วมากเลย ไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ โอ้โห วืด โอ้โหเก่ง เข้าใจผิดเลยนะว่าดูเขาถูกนึกว่าเขาถูกตัดปีก ไม่นะ
ถ้าตัดเขาจะบินไม่ได้ครับ
อ๋อ เก่งมากเลยแล้วเขาก็ไม่หนีไปไหนเนี่ย อันนี้แหละ
ไปไหนก็หลง
มีสัญญาใจกันระหว่างนกกับคน
ความผูกพันครับผม
ผูกพันใช่นี่แหละผมว่าเนี่ยก็คือ social contract แต่ระหว่างรูปแบบหนึ่ง โอเค
ครับ
ขอบคุณนะครับพี่ไปละแล้วเจอกันอีกสวัสดีครับพี่โอ้น่ารักไปละพวกเราไปทำงานละโอเค
ครับ
ขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวคุยกันอีกนะสวัสดีครับ